ไปแซวๆตัวเองไปนั่ง
นั่งคอยแล้วเนาะ <laughs> อยากไปเด้ว่ะ
<laughs>
คิดไปแล้วเนาะ มีลูก กูมีลูกนี่คือสิได้ไปลิ้นว่าแหละ เคยได้ยินพ่อแม่เพิ่นเว้าอยู่ได้แบบนี้นะแหมบุญม่วนม่วนว่ะบุญบุญใหญ่บุญกองข้าว
ได้ยินเด้ ลูกก็แอวเด้
แหน่เพิ่นน่ะแห่มากองตุ้มกองหางเนาะ เสียงสะไนเสียงแคนเป่าเลาะบ้าน อยากฟ้อนอยากหยังอยากไปลิ้นไปเที่ยวอยากไปเบิ่งไปส่องก็เบิ่งบ่ได้คาลูกว่าซั่น
<laughs>
ตัวนี้สำคัญที่สุดตัวนี้ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนไก่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบมาพอสาวนวลมานี้พ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลก็มาเยี่ยมมายาม ทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะเมื่อวานนี้ก็ได้โทรโอลมกับน้องเพิ่นน้องพ่อพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็ทางสาวนวลก็มาหาเพิ่นฮอดที่ฮอดบอนพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะจังไรก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดบ้านน้องเมย์ไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดย เพราะว่าทางสนวนกับบริมาสองมื้อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไรก็ไปลุ้นไปชมพร้อมกับสาวนวลเลยพ่อพี่น้องเนาะโดยโตโผมาบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยหลังคุงหลังคาหลังคุงหลังคาทางนั้นหัวเลยพ่อพี่น้องเนาะสงสัยสาวนวลว่าผิดอีกแล้วว่าซั่นน้องเมย์
สบายดี
โดยสบายดีอ่างามแท้น้องเมย์นี่โอ้เรียบร้อยฝนตกมาสนได้บาดนี้อ่ากาบหยังเนาะสีเหลืองๆนี่
กาบหมากหมากจักหมากอิหยัง
หึบ่แม่นหมากหมากโมบ่
โอ้แม่นแม่นหมากโม
หมากโมเดือง
โดยหมากโมสีแดงแม่นจ้ะ
เออ ฮะข้างในมันเป็นสีแดงบ่
เห็นแม่น่ะผ่าค่ะอือ
บ่แม่นเราผ่าเป็นสีเหลืองบ่
บ่สีแดงหมากโมนำอยากกินหมากโมน้ำผึ้งอะ
อืม อืมอยากกินไผสิกินอันนี้
<laughs>
สร้าง
บ่บ่บ่รู้
อ๋อ
น้องเมย์เคยกินได้หมากโมน้ำผึ้งน่ะ
อืม
แบบหมากน้อยน้อยอะ
ๆบ่เป็นจั่งใดน้องเมย์เมื่อวานนี่ขนมอ่อน
ฮะ
ขนมอ่อนบ่
บ่
บ่อ่อน
บ่อ่อนแข็ง
แข็งคือเก่า
หนังแต่บ่อนเก่า
<laughs> บ่
โดย
อ้าคนหลายบ่ได้เว้าเด้อเนาะ
หลาย
อืมบัตรเชิญจักร้อย
บ่รู้
เอ้าว่าเจ้าเป็นคนไปแจก
แจกก็ บางเทื่อก็เราก็ไปยายแต่รู้จักซื่อซื่อแล้วก็แล้ว
อ
ให้เพิ่นไปยายืเอง
มแบบว่าส่วนหนึ่งก็เพิ่นเอาไป อ่าโต
ส่วนน้ำน่ะ นั่งแต่บ่อนเก่าและนั่งแต่บ่อนน้ำหั้นแหละ
บ่อนใดบ่อนน้ำบ่อนล้างถ้วย
<laughs> โดย
โอ้ถ้วยท่วมหัวเลย
โดย
<laughs>
เอ้า ตอนเช้าก็สี่
สี่ร้อยถ้วย
สี่ สี่สาม
สี่ชามอืมชามบักใหญ่บ่
ชามธรรมดา
อืม
อ้าว ก็ชามส่ำ เออ ส่ำนั้นแหละ
<laughs> เอาไผเป็นอันผู้ล้างจ้ะไผเป็นผู้ไล่
มีหกคนล้างถ้วย
อืมล้างช่วยกันนะ
มีแต่ เด็กน้อยส่ำนี้
แล้วเรียบร้อยเรือนเพิ่นเนาะขึ้นไปอยู่เรียบร้อยบาดนี้
โดย โดย
อืมเพิ่นมีลูกจักคนน่ะน้องเมย์
มีสอง
ใหญ่เบิดแล้ว
ผู้หนึ่งอายุสิบแปดปี ผู้หนึ่งอายุสองปีบ่ บ่ฮอดหกเจ็ดเดือนนี่แหละ
อืมตอนได้โทรดินำน้องเมย์นี่น้องมายบ่อยู่
ล้างถ้วย มาล้างถ้วย และน้องมะ
อืม
น้องเมล้างถ้วยแบบล้างแล้วแล้วให้น้องมายน่ะไล่ แต่น้องเมน่ะขึ้นไปเกลือเป็ด
อืม เป็ดใหญ่แล้วบ่
บ่รู้จักใหญ่ส่ำใด
เอ้าตอนเอื้อยเบิ่งหั้นกำลังน้อยๆเนาะตอนนี้เด้ป่งปีกแล้ว
ประมาณคืบหนึ่ง
โอ้โตบ่คืบหนึ่ง
แม่น
หรือว่าความยาว
ความส่ำนี้นี่ส่ำนี้
อืม
ยาวก็ครึ่ง
อืมๆๆอ้าสร้างเฮ็ดหัวเขาได้บ่นี่
โดย
อ้าวคือวิดแท้
<laughs>
<laughs> วิดเบี้ยวแท้นี่ โอ้เฮ็ดหัวเขาได้ขึ้นชั่วคราวขึ้นไปมุงหลังคาเพิ่นมุงมื้อเดียวบ่น้องเมย์
โดย
อืมงามเจ็บคักอะดิเพิ่นพี่น้องเอ้ยพู้นี่จังว่าสร้างร้อยบ่มีหัวฝนบ่ตกใส่หัวบาดฝนตกก็แล่นเข้าซนบ้านน้องเมย์ก่อนไผมาก็ได้เพราะว่าทางนั้นยังบ่มีหลังคงหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตะสามหลังเรียนกันไปคักเนาะน้องเมย์เนาะ
โดยค่ะ
คักหลายเอ้าบ่ได้โทรบอกแม่บุญบ่ซะว่าบ่ได้เมือเด้อ
ส่งบอกแม่บุญ
อืมว่าอยู่น้องเมย์นี่ว่ะโทรดินน้องเมย์ก่อนนะว่ะ <laughs> เจ้าก็บ่ได้เคยไปลิ้นบุญบ้านใหญ่จักเทื่อเลยเนาะ
บ่
อืมบ่รู้จักกับไผสิไปกับไผเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้ได้สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ล่ะ
บ่
เพิ่นมาซื่อๆมื้อนี้
เพิ่นไปเฮ็ด
บ้านบ่าวพัด
โดย
อืม สู่บ้านน้องเมย์บ่ได้เฮ็ดหยัง หึ เสียงแบ้ฮ้องแอ้แอ้
แบน้องเมย์
แบ้น้องเมย์
<laughs> น้องเมย์บ่เลี้ยงอยู่หรือเปล่า
<laughs> ว่าไป บ่เอ้ยถ้ามาเขตนี้ถือว่าแบ้น้องเมย์
โดย
<laughs> ถ้าอยู่เขตนอกแบ้คนอื่น
โดย
กินข้าวแล้วบ่น้องเมย์ หึ
ยัง
ยังบ่ได้กิน
โดย
โอ้ ถือข้าวมานำอยู่บ่ บ่ได้ถือ
บ่อยาก
บ่อยาก มีแต่ว่าบ่อยาก โอ้ย พอจั่งจ่อยหั้นแหล้วบ่อยากข้าวอยากน้ำ
เพิ่นว่าหุ่นดีนะหั้นจ่อยจ่อยแห้งแห้งหั้น บ่แบบบ่ลืมถือท้องมา
เจ้าบ่เบิ่งคลิปย้อนหลังบ่
สาวนวล
ฮะ
ลืมถือท้องมา
ลืมถือทองมา เอ้าคือว่าจั่งซั้น
<laughs>
<laughs>
ท้องหายไปแป๊บเดียว
เวลาเพิ่นนุ่งเสื้อลายๆนี่น้องไม้เขินๆนั่นเด้ย่างมายงยง <laughs> จะย้อนเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อ <laughs> อักเจ้าบ่ลองใส่เสื้อลายนั้นลองเบิ่งมันสิคือเก่าอยู่บ่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเห็นดูกนี่แหล้วเนาะเห็นดูกเอิกเนาะอืม
เอาน้ำใส่อะ
จักโลเลยซะตอนนี้
บ่รู้
อ้าวบ่ได้ชั่งเบิ่งบ่น้องไม้เลยซะบ่บ่ฮู้กิโลเลย โอ้ ผู้สาวแต่ละคนนี่สิลิกสาวแบบนี้เขาสิมักชั่งกิโลข้อยย้านอ้วนเด้
บ่กินไปกินไป
<laughs> เห็นกิโลอยู่ไสก็ไปขึ้นไปชั่งแหล้ว
บ่ สะนวน
หือ
ลืมลืมแบบสั่งเนาะ กินไปกินไปแล้วบ่ได้สั่ง
แม่น
กินอีกกินอีกว่าตุ้ยซ้ำ
จะเห็นบ่อีนายเราขายน้ำอยู่อั่นแถววันธาตุนะสามคนก้นเรา
<laughs>
สามคนยังบ่ได้เทียบกับอ่ายังยังใหญ่อยู่สามคนนี่ถือว่าอ้วนอยู่แบ่งออกสามส่วนอ้าเด้อเอื้อยเห็นตกใจแข้งขาเราบีแข้งเรานี่ขาโต้เรายังบ่ซ้ำใหญ่ใหญ่บ่อนเจ้าซื้อหั้นเด้น้ำน้ำเด้เรามาซอยอันคนนำหั้นเรือนเราอยู่หั้นบ่สาวนั่นน่ะเราขายน้ำริมทางน่ะ
ผู้ใด
เอ้าบ่อนเจ้าซื้อน้ำแซ่บๆหั้นเด้
ผู้เออผู้
อ้าวจำบ่ได้บาด
เอื้อยอันนั้นหั้นบ่ เอื้อยผู้จ่อยจ่อยหั้น
แม่น แต่จ้อยตัดผมมอกน่ะ
แม่น
เออ
น้ำยังแซ่บน้ำปลาแดกบ่
โอ้ สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
เอ้ยว่าน้ำแซ่บๆน้ำปลาแดกบ่จั่งดอก
โอ้ยข้อยบ่มักเด้แบบนั้น
หึ
บ่เด้ข้อยบ่มักน้ำปลาแดกข้อยมักน้ำแซ่บๆก็คือน้ำบานน้ำหยังพู้นแหละน้องน้องเมย์
น้ำหยังซะ อ๋ออย่าว่าน้ำปลาแดกมันเป็นผสม
กาแฟนมแล้วก็
น้ำปลาแดกเจ้าสิว่าบ่แซ่บ็บ่
ชานมเย น บ่แซ่บเด้อข้อยบ่มัก
ก้อยคักๆก้อยคักซอยหัวบัวลงกินกับบักม่วงดูเจ้าสิน้ำลายบ่แตก
ว้ายข้อยบ่กินข้อยบ่ได้กินปลาแดกแบบสดๆนี่หลายปีแล้ว
เอาแล้วปลาแดกนี่ปลาแดกข้าวปรุงนี่
จนลืมเลย อืมปลาแดกปรุงน่ะกิน
แม่น
เพราะว่าซื้อมาในตลาดเป็นขวดน่ะกินน่ะปลาแดกสดนี่บ่กิน
เป็นจั่งใดคือบ่กิน
<sighs>
อ้าวเว้าแล้วห่าเป็นตาย้านแท้
ข้อยบ่นั่นเดะข้อยบ่มัก มันดิบแล้วขี้คร้านคั่วคร้านหยังเด้แต่เราไปกินแบบตัวมันถาวรเลยตัวเขาเฮ็ดมามาตรฐาน
ข้อยก็เคยต้มกินเองอยู่เดะ
เป็นแนวใด
เอาแบบว่าเราต้มให้มันสุกนี่แหละบัดเผื่อไว้จ้ำไว้หยังนะ
อืม ส่วนหลายมันก็ส่วนหลายปลาแดกนะข้อยบ่ได้สู่ซื้อมาไว้ดอกไปสู่กิน
คือได้ยินมีผู้เฒ่าเว้าว่าปลาแดกน่ะ เขาเจ้าต้มปลาแดกใส่ใบขิ ใบกระถินบ่
ใบกระถินเอ้าเว้าไปแล้วน้องเมย์บัดนี้ <laughs> มันเป็นจั่งใดต้มปลาแดกใส่ใบกระถิน
บ่รู้
หอมบ่
ได้ยินว่ามาเอาใบกระถินใส่ปลาแดกว่ะ
แม่นบ่ถามใหม่เบิ่งเด้อ
อ้าวปรุงปลาแดกเด้เพิ่นก็ใส่ได้
<laughs> แม่นบ่
ข้อยเคยไปทำงานอยู่ไทยแต่กี้ข้อยไปขายส้มตำเพิ่นก็ให้ข้อยเฮ็ด
โอ้
เพิ่นก็ให้แบบปลาแดกปรุง
ปลาแดกปรุงใส่ใบกระถิน
เอาต้มมันจั่งนัว
เอ้าสร้างว่า
มีใบกระถินมีก็โอ๊ยมีหลายอย่างส่วนผสม
อืมเจ้าคือบ่เฮ็ดสูตรออกมาขายแหน่
บ่แล้วจั่งใด
ข้อยสิลองชิมเบิ่งนี่
ข้อยเฮ็ดออกมาในเพิ่นสิบ่ได้ขาย
เอ้า <laughs> คือว่าซั้น
เจ้าไปเฮ็ดมาบริษัทเพิ่นขายบ่ออกเฮ็ดจั่งใด
<laughs> เอ้ยเนาะ ว้ายย้านแล้วเรื่องบริษัทเพิ่นเราก็บริษัทเรา <laughs>
ต้มข้อยต้ม
แข่งกันน่ะเนาะน้องเมย์
ข้า
โดย
เออ
ไปทำงานอยู่ไทยต้มได้เถ้าแก่เพิ่นให้ข้อยต้มเพิ่นบอกเด้
อืม โอ้โอ้ๆ
เฮ็ดใส่ตำบักหุ่งเด้เวลาไปขายตำบักหุ่ง
อืม
เดี๋ยวข้อยขอตัวก่อนเด้อสะนวนเด้อ
โดยโดยโดย
สวัสดีเด้อ
โดย
คือว่า สะนวน
หือ
คือว่าได้ยิน อั่น สาวมุก
สมุก
คลอดลูกบ่
ไผเว้า
เอ้า
ไผเว้า
คือว่าสาวมุกอุ้มลูก
เอ้ยลูกอาลาวลูกอาลูกของน้องอ่าน้องสาวผัวลาว
อืม คือคือ
ออกแล้วหน้าคือกันบ่หน้าใหญ่เบ้อ
ว่าแบบเลาจับหั้นนะ
บ่เอ้ยเราอุ้มเราถ่ายคลิปเฉยๆสามโลเก้ากรัม
ตัวใหญ่
ปาติโต
<laughs>
ปึกใหญ่ยังยังขีดหนึ่งบ่เอ้ยยังกำหนึ่งบ่บ่ฮอดสี่โล
กำ
ถือว่าใหญ่พอสมควรลาวยังบ่ออกหรอกลาวแม่นเดือนห้าพู้น เดือนห้าสงกรานต์บ่เดือนห้าค่อยเนี่ยเดือนห้าเข้าเดือนหกนี่ล่ะ
อืม ปีใหม่นำ ออกปีใหม่ <chuckles>
ปีใหม่ก็อาจสิได้ดีดสงกรานต์วิทย์อยู่มั้งหรือว่าฮอดใกล้สิฮอดสงกรานต์ไปจักเนาะ
บัดแล้ว
ก็บ่แน่บ่นอน
บัดแล้วหมู่ หมู่ไปแซวแซว ตัวเองไปนั่ง <chuckles>
นั่งคอยแหล้วเนาะ <laughs> อยากไปเด้ว่ะคิดไปแล้วเนาะมีลูกกูมีลูกนี่คือสิได้ไปลิ้นว่าแหละ
<chuckles>
เคยได้ยินพ่อแม่เพิ่นเว้าอยู่เดะแบบนี้นะแหมบุญม่วนม่วนว่ะบุญบุญใหญ่บุญกองข้าว
ได้ยินเดะ ลุกก็แอ่วเด้ <chuckles>
แหน่เพิ่นน่ะแห่มากองตุ้มกองหางเนาะเสียงสะไนเสียงแคนเป่าเลาะบ้าน อยากฟ้อนอยากหยังอยากไปลิ้นไปเที่ยวอยากไปเบิ่งไปส่องก็เบิ่งบ่ได้คาลูกว่าซั้น
<chuckles>
ตัวนี้สำคัญที่สุดตัวนี้
โดย
บีบหัวใจผู้เป็นแม่ลำบากคือว่าแหละจำเป็นได้ลูกก็ต้องเลี้ยงมันถ้าบ่เลี้ยงไผสิเลี้ยงลูกเจ้าของ
โดย
อืมอย่าเอาผัวเด้อน้องเมน้องมาย
โดย
เอาผัวแล้วมันลำบากยากได้ลูกมาแล้วก็ดึงซ้ายดึงขวาแม่เอ้ยอยากกินอันนี้อันนั้นเอาอีกแล้ว
<chuckles>
<laughs> บ่กุ้มแล้วหาเงินคุมื้อนี่ธุรกะธุรกิจเราก็บ่มี <laughs> หิวข้าวแล้วบ่น้องมาย
ก็หิวหั้นแหละ
หิวแล้ว
หิวอยู่
เออสิกลับบ่
ยัง
อืม
ไปซื้อมากิน มากินอยู่พี้
อ้าวใช่ว่าเจ้าบ่ได้ถือข้าวมา
ซื้อหมี่เด้มาต้ม
อืมหิวข้าวก็ไปหาซื้อกินซะ
โดย
ออกไปซื้อข้างนอกบ่
โดย
อืม
สาวนวลก็กินนำกัน
เอื้อยกินมาแล้วเอื้อยน่ะ
โดย
กินข้าวผัดมาแล้วกินข้าวผัดมาแล้วว่ามาแถวนี้มันบัดบ่มีอิหยังเนาะกินแต่ข้าวเปียกมันก็บ่แซ่บล่ะเอ้ย
โดย
บ่คิดอยากทางสามก็บุกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ้านว่าผัดบ่ฮ้อนแดดฮ้อนนายคือว่าแหละเวียกงานเพิ่นเนาะฮ้อนก็อดเอาอย่าได้เงินเนาะน้องเมย์
โดย
เออเอ้อสร้างเพิ่นก็บ่ได้เอาไม้ลงมาเนาะล่ะนะเพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้ต่อเทิงนี่
ตัวใด
เด้นี่สองอันนี่เพิ่นเอาไว้นั่งบ่
แม่น
อืม อ่ะจั่งใดน้องเมย์สิไปซื้อบ่
โดย
อืมเอาไปซื้อละซื้อมากินเอาหยังมากินไปหาซอกหากินข้าวหยังซะแต่เช้า
กินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
โดย
อืมข้าวปุ้นนั่นเดือขึ้นเรือนใหม่หั้นบ่
โดย
อืมอืม
มื้อวานนี้ก็กินข้าวปุ้นหมดมื้อ
อืม
มันแซ่บ
ไผเฮ็ดน้ำมันจึงแซ่บแท้ไทสวรรค์บ่
บ่รู้คือกัน แม่นคนไทสวรรค์
อืม เพิ่นจ้างแม่ครัวมาเฮ็ดบ่หรือว่าแนวใด
เป็นพี่น้องกัน
อืมอืมเจ้าบ่ได้เบิ่งสูตรเพิ่นบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด
เป็น เราเป็นแล้วเอาเบิ่งแม่เฒ่า
เฮ็ดเฮ็ดแบบใดมีหยังแหน่เอื้อยก็ยังบ่รู้เดะสูตรน้ำข้าวปุ้นนี่
ตอนที่หนึ่งก็ เขาต้ม ต้มปลาเนาะ
อา
ต้มปลาแล้วก็มีหัวข่า
บ่ค่ะ
แม่นบ่ หัวข่าแบบซอยซอยแล้วเรามาตำ
อือๆ
แล้วก็
ตำให้มุ่นบ่
แม่น
อือๆ
มีหัวข่า มีหมากเผ็ดบ่ โอ้ มันสิมีหยังมีแต่บักถั่ว หัวแดง ผักกระเทียม ลางเทื่อเขาเจ้าก็ตำบักเผ็ดใส่ เผ็ด
อิงตามผู้อยากใส่บ่หรือว่าแนวใด
แม่น แม่น
สีเหลืองๆหั้นใดน้ำเหลืองๆหั้นใด
แม่น
อืม
แล้วก็ตำแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็มาตำปลา
ใส่ผงกะหรี่นำบ่
บ่
บ่ได้ใส่เนาะ
ใส่แบบธรรมดาเรา
ใส่บักเผ็ดอันนั้นเด้
อืม
เผ็ดนี่ก็แดงแดง
เป็นน้ำหน้า
แม่น แล้วเอามาคั่ว
อืม
แล้วก็เรามาตำปลาใส่กันแล้วมาคั่ว
โอ้มานวดใส่นำกันมุนๆเลย
แม่น
โอ้แล้วก็มาคั่ว
โดย
คั่วใส่น้ำมันบ่
บ่ คั่วเอาน้ำอันนั้นมันเลยแหละ
ธรรมดา
อื
พอแล้วแล้วเราก็เอากะทิลง
ม อืมกะทิลงไปป่น
โดย
หลังจากนั้นเทน้ำโอวกใส่เลย
โดย
อืมอืม
แล้วก็มีตอนเลือด
ก็บ่ได้เป็นหยังบ่กระเพาะเจ้ากินข้าวปุ้น
บ่ มันมัก
อืม
แซ่บ
มันมักมันแซ่บ
โดย มื้อวานนี้นะ ถ้วยหนึ่งกินสองจับ
โอ้จับใหญ่เลยเนาะ
<laughs> โดย
ข้าวปุ้นสวรรค์
โดย
เจ้าว่าเส้นเดือมยิบๆหั้นว่าจ๊ะหึเป็นอันเดือมๆหั้นเด้เรียบๆน่ะ
โดย
บ่บูดง่ายเดะเพิ่นนี่เคยซื้ออยู่สวรรค์หลักแปดงามงามเราเอาเมือเฮมมื้อเฮมคืนก็บ่บูดบ่เน่าบ่เสียอีก
มัน โดย
แม่นบ่
โดย
เบิดข้าวปุ้นจักชาม
น้องเมย์กินนี่
บ่รวมเบิดหั้นแหละขึ้นบ้านใหม่อันของอันลูกชายของพ่อเฒ่าน่ะ
อืม บ่รู้
อืม
สี่ห้าหมื่นบ่
สี่ห้าหมื่น หมื่นหนึ่งก็ชามหนึ่งบ่เฮ้ยซาวโลบ่สิบโลบ่เพิ่นเอิ้นจักเอิ้นหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งก็เท่าใด
ซาวโลบ่
แม่นติ สี่ห้าหมื่นนี่แหละ
อืม
แล้วก็ข้าวต้ม
อือๆๆ
ห้าหมื่น
ชามใหญ่หนึ่งสี่ห้าหมื่นบาท
<laughs> สี่ห้าหมื่นข้าวปุ้นก็สี่ห้าหมื่นบาทโอ้ลุบๆแล้วขึ้นบ้านใหม่
บ่รู้เลขอิหยังแหละ ข้าวปุ้นคือว่าหมื่นหนึ่งวะ
<laughs> โอ้
หมื่นหนึ่งจั่งใด งบสี่ห้าหมื่น ก็ถุงยางใหญ่หั้น
อืมจักเบิดเท่าไหร่เนาะล่ะแนวบ่ได้สังเกตนำเพิ่นเนาะ
โดย
อาดีใจนำเพิ่นได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วอ่ะจั่งใดทางเอื้อยก็ขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยมาดิดมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางช่างเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางบ้านน้องเมน้องไม้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดบ้านอ่าทางบ่าวพัดเพราะว่าทางนี้เบิดงานเฮ็ดแล้วบ่ได้ว่าแนวใดล่ะ
บ่รู้คือกัน
บ่รู้อา
โดย
อาจสิอยู่นำช่างหั้นแหละเนาะ
โดย
โดยอ่ะจั่งใดคลิปนี้ก็สบายดีล่ะ
โดย สบายดี
อืมโดยเนาะพ่อพี่น้องเนาะถ้าสนองก็บ่ได้มาหลายมื้อเติบพ่อพี่น้องเอ้ยพอทางช่างเพิ่นก็ปักเสาเสาเข็มหรือว่าเสาหลักหัวของน้องเมน้องไม้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจักเพิ่นเฮ็ดมื้อใดอันนี้ก็สาวนวลบ่รู้เพราะว่าทางสาวนวลก็บ่ได้มาพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งหลังคุงหลังคาของน้องเพิ่นเนาะที่ว่าทางช่างเพิ่นได้มุงเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ดีมกดีใจนำน้องเมน้องไม้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสนกาสิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากติดตามแต่ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลแน่พ่อพี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่ะก็บ่เว้าหลายอย่าห่างก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี